ขนมเผือกฟูนะคะ อร่อยทำง่ายมากๆ รสชาติหอมไม่หวานมากนะคะ ใช้เผือกดิบนะคะ หั่นเต๋า สี่ร้อย กรัมหรือ สี่ ขีด เอาไปนึ่งให้สุกจับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ พอเผือกสุกปุ๊บ เราก็จะใช้ส้อมมาค่ะ ยีๆขณะร้อนๆนะคะ มันจะได้ง่ายๆ แล้วก็พักไปก่อน แล้วเราจะใช้แป้งเค้กนะคะ ตราพัดโบกนะคะ สองร้อยแปดสิบ กรัม ผงฟู สาม ช้อนชา ร่อนรวมกัน ร่อนรวมกันเสร็จปุ๊บ เราจะใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราจะตามด้วยค่ะ ยีสต์ หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน เราจะไม่ใส่ยีสต์ไปพร้อมกับเกลือนะ อ่า เพราะเดี๋ยวเขาไม่ถูกกัน เขาไม่ถูกกัน เราต้องใส่ยีสต์ทีหลัง ทีนี้เราก็จะใช้กะทิตรงนี้อะค่ะ สามร้อยแปดสิบ กรัม ค่อยๆใส่ ค่อยๆคนกันไปจนหมดผงแป้งนะคะ แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใช้ใส่เผือกไปเลยค่ะ ที่เรายียีเขา อ่า ที่เรายีเขาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันแค่นั้นเองนะคะ แล้ววันนี้กุ้งจะใส่สีม่วงผสมอาหาร สีผสมอาหารเข้าไปนิดนึงนะ สีขนมของเราจะได้ออกมาสวยๆอะค่ะ เพราะถ้าไม่ใส่สีสีเขาก็จะออกขาวๆเนาะ เพราะสีของเผือกเขาไม่ออกสีเท่าไหร่นะคะ ก็คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาพักไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับอากาศนะ แต่วันนี้บ้านกุ้งอากาศหนาวค่ะเพื่อนๆ เอาไปตากแดดเลย ปิดฝาแล้วเอาไปตากแดด ใช้เวลาในการพักแป้ง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ทีนี้เราก็ไปเตรียมนึ่งถ้วยตะไลนะคะ ห้า นาที เนี่ยพอขนมฟูพัก หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เขาจะฟูขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็คนแป้งนะคะ คนให้เขายุบตัวลงนะคะ แล้วก็หยอดเตรียมหยอดใส่พิมพ์เลยนะคะ หยอดใส่ถ้วยตะไลนะคะ หยอดเกือบเต็มถ้วยเลย เราจะนึ่งไฟแรง สิบห้า นาทีนะคะ ถ้วยตะไลของกุ้งหมดค่ะ ก็เลยมาใส่ถ้วยนะคะ เบอร์ สามสองหนึ่งเก้า แล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวเหมือนคล้ายๆขนมตาลแบบนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็นึ่ง สิบห้า นาทีเหมือนกันนะคะ ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วขนมออกมาแตกสวยงามมากๆ แล้วก็มาพักให้เขาเย็นสนิทแล้วค่อยมาแคะนะคะ วิธีการแคะก็คือ โยกซ้าย โยกขวาให้เขาหลุดจากขอบถ้วย แล้วก็ใช้ปลายช้อนงัดขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ค่ะ ทำแค่นี้เองนะคะ รสชาติของเขาน่ะคือหอมอร่อยลงตัว ทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆนะคะ ไม่หวานมาก เนื้อขนมนะคะ นุ่มมากๆ นุ่มๆหยุ่นๆนะ แล้วเรากัดไปเจอเผือกที่เรายีเขาไม่ละเอียดเห็นไหม จะมีเห็นเผือกลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หอมอร่อยมากๆ ลองทำกันดูนะจ๊ะ